สวัสดีครับ คนที่กำลังดูใน คอนเทนต์นี้เนาะก็คราวนี้เรารู้กันแล้วใช่ไหมว่าในการสอบอ่าวิชาเฉพาะสังคมสงเคราะห์เนี่ยจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านะครับ ถ้าจำกันได้พี่โพสต์ไว้ในเพจเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือวันที่พี่บันทึกวิดีโอเนี่ยคือวันที่เก้าก็คือประกาศเมื่อวันที่แปดเนาะคือทุกคนคงทราบแล้วเนาะว่าทางธรรมศาสตร์มีการประกาศวันสอบวิชาเฉพาะซึ่งการสอบวิชาเฉพาะของการสอบเข้าพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เอาไปใช้กับการยื่นคะแนนนะครับ อย่างปีที่แล้วอย่างที่พี่เคยพูดในวิดีโอทั้งใน Boost Up Course หรือว่าใน YouTube เนี่ยพี่เคยพูดไปแล้วล่ะว่ามันเป็นสิ่งที่เอาไปใช้กับในรอบต่างๆที่เกิดขึ้น รอบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็คือเทียบเท่ากับรอบสามทับหนึ่ง ปีนี้ก็คงจะไม่ต่างกันใช่ไหมก็อาจจะใช้หลักการเดียวกันก็ได้ทีนี้ครับเราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่การสอบทั้งหมดหนึ่ง สอง สี่คณะสี่คณะเนี่ยวันสอบก็จะอยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งปีนี้ดีหน่อยเพราะปีที่แล้วสอบในวันหยุดราชการเนาะอันนี้ก็สอบเสาร์อาทิตย์ตามปกติ โดยสอบในช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมหมายความว่าคุณสอบ A-level เสร็จ ใช่ไหมคุณสอบ A-level เสร็จเนี่ยในช่วงประมาณกลางเดือนปลายเดือนคุณสอบวิชาเฉพาะละส่วนการสอบทุกคนคงรู้กติกาเนาะการสมัครสอบคือสมัครในปีหน้านะครับทีนี้เรามาดูเนื้อหาของเราต่อ สิ่งที่เราจะบอกในหัวข้อนี้คือในเรื่องของ ตัวอย่างนะที่คิดว่าคุณไปหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะครับคือว่ามันแล้วแต่คนเนาะว่าคุณจะไปหาความรู้เพิ่มหรือคุณจะไปเรียนตามคอร์สเรียนต่างๆก็แล้วแต่นะแต่ทีนี้อันนี้พี่เล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็เอามาจากมุมมองหรือทัศนะของพี่เนาะว่าเฮ้ยอันนี้ควรจะรู้ไว้แต่พี่ก็ไม่ได้มานั่งฟันธงว่าเรื่องพวกนี้มันจะต้องไปออกในข้อสอบเสมอไปนะครับแต่ว่ารู้เป็น background ไว้แล้วคุณไปต่อยอดเอาก็ได้ ทีนี้สิ่งสำคัญที่พี่เคยบอกกับพวกคุณไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่ อย่างน้อยที่สุดคำนี้คุณต้องรู้ว่าสังคมสงเคราะห์คืออะไรสังคมสงเคราะห์เนี่ยทุกคนรู้ว่ามันเป็นในเรื่องของเป็นทั้งคำนามและเป็นทั้ง verb ก็ได้เนาะในเรื่องของกระบวนการหรือการดำเนินงานใช่ไหมมันก็จะมีเครื่องมือมันก็จะมีมุมคิดและทัศนะของแต่ละคนว่าในปฏิสัมพันธ์และการทำหน้าที่อ่ะมันทำหน้าที่ในแนวไหนไม่ว่าจะเป็นคนกับคนด้วยกันเองก็คือด้วยกันเองหรือในระหว่างหน่วยงานกับผู้ใช้บริการอย่างเงี้ย หรือในระดับนโยบายด้วยกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละระดับเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ถามว่ามันจะไปถามลึกขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะมันก็อาจจะถามเป็นลักษณะที่เป็นภาพรายละเอียดและอาจจะลงลงประเด็นไปในแต่ละส่วนมากกว่าอย่างประเด็นทางสังคมเนี่ยพี่คิดว่าการที่เรารู้เรื่องของหลักสังคมทั่วๆไปอ่ะอย่างประเด็นเรื่องของอ่ะภัยพิบัติอย่างเงี้ยในเรื่องของการจัดการตัวเองในเรื่องของปัญหาด้านจิตใจเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือในเรื่องสุขภาพหรือการศึกษาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าสมมุติว่าเรานำมาทำความเข้าใจในเรื่องของสัมพันธภาพเนาะทั้งในตัวของอาชีพข้อผูกพันและความแตกต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถนำมาอธิบายได้หลายมุมแต่ในการอธิบายได้หลายมุมเนี่ยเราต้องรู้อยู่เสมอว่าเวลาเราทำความเข้าใจเนี่ยเราจะเข้าใจผ่านคำว่าระบบสวัสดิการใช่ไหมมันเป็นในเรื่องของมันเป็นตัว connecting มันเป็นตัวเชื่อมที่นำไปสู่เรื่องของกระบวนการความคิดไอ้กระบวนการความคิดนี่แหละมันก็นำไปสู่เรื่องของการสร้างรากฐาน ในแต่ละส่วนการสร้างรากฐานแต่ละส่วนเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราต้องการจะสื่อสารในเรื่องอะไรบ้างแล้วปัญหาอาชีพอายุความสัมพันธ์รวมถึงในเรื่องของการปกป้องเนี่ยมันใช้อะไรเป็นเครื่องมือ คือถามว่าสิ่งที่เรามักจะต้องคิดอยู่เสมอเนี่ยเราต้องนึกถึงเครื่องมือเราต้องนึกถึง การกระทำและในเรื่องของ reaction ที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มันเป็นความเป็นจุลภาค ไปยังความเป็นมหภาค นั่นแหละคือสิ่งที่เราอาจจะต้องเข้าใจในพื้นฐานยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมติตอนนี้ณวันที่กำลังสอนอยู่เนี่ยกำลังพูดถึงในเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่ตอนนี้เริ่มมีการลงทะเบียนหรืออะไรใช่ป่ะ ถามว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นแนวทางในการช่วยเหลือระยะสั้นหรือระยะยาวแล้ว คนที่จะเข้าถึงได้เนี่ย ต้นข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรมันมีไหม ในขณะเดียวกันในคำว่าการช่วยเหลือหรือคำว่าจิตอาสาเนี่ยมันมีทั้งความเหมือนและความต่างเกิดขึ้น ไอ้ความเหมือนและความต่างเนี่ยเวลาเรานำไปปรับ ทางสังคมอะไปปรับปรุไปปรับตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของพฤติกรรมในเรื่องของการให้ความหมายการตีตราเนี่ย เราจะให้ความหมายมันยังไงบ้าง ตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราอาจจะในมุมมองของคนที่สนใจในวิชาชีพเนี้ย อาจจะไปเรียนรู้ จากประสบการณ์หรือมุมคิดในแต่ละรูปแบบก็ได้ มันไม่จำเป็นนะที่เราจะต้องไปรู้ถึงทฤษฎีฐานรากลึกอะไรขนาดนั้นไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ขอให้คุณเนี่ยสามารถที่จะให้เหตุผลได้ว่าในสิ่งที่เราเข้าใจจากคำว่าสังคมสงเคราะห์ในแต่ละรูปแบบ เราเข้าใจยังไง เราเข้าใจบนพื้นฐานของสัมพันธภาพสถานภาพ กฎหมายกฎระเบียบบรรทัดฐานทางสังคมจารีตเนี่ย เราเข้าใจมา ตลอดอยู่แล้วล่ะแต่ในความเข้าใจนั้นเวลาเรานำไปใช้เรานำไปใช้ในแง่ไหน ตรงเนี้ยมันก็คือสิ่งที่เราอาจจะต้องเข้าใจในเรื่องของระเบียบเนาะอย่างระเบียบเนี่ยถามว่าระเบียบของกฎหมายเนี่ยมันเป็นในเรื่องของเลเวลถ้าเป็นระเบียบเนี่ยเราเห็นได้ตั้งแต่ในครอบครัวใช่ปะ หรือในเรื่องขององค์กรหรือชุมชนแต่ถ้าเป็นกฎหมายเนี่ยมันเป็น central มันเป็น center ละกันขอใช้คำว่า center นะมันเป็น center ที่ทุกๆภาคส่วนน่ะก็ต้องปฏิบัติตามแต่ในการปฏิบัติตามเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องของการบังคับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องนึกถึงเรื่องของการปกป้องคุ้มครองด้วย นะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในแนวไหนบนรากฐานและเหตุผลใด ตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจแต่ในความเข้าใจเหล่านั้นเวลาเรา ตีความในตัวปัญหาหรือในเรื่องขององค์ประกอบอะ เราสามารถที่จะลงรายละเอียดในเชิงลึกได้อีกแต่การลงรายละเอียดนั้นบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดจากประสบการณ์ของเราเนาะเช่นอ่ากรณีอย่างคุณแม่วัยใส ในเรื่องของอ่าการไม่เข้าถึงระบบการศึกษาหรือระบบอ่าสวัสดิการขั้นพื้นฐานอย่างเงี้ย ถามว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวเนาะสำหรับใครหลายคนแต่ถ้าเราเอามาจับต้องในความรู้สึกอะจริงๆแล้วอะมันคือเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับมันค่อนข้างเซนซิทีฟในเรื่องของการให้เหตุผลและการประเมินถึงคุณค่าที่เกิดขึ้นการให้เหตุผลกับการประเมินคุณค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องดูต่อไปอีกว่าในเรื่องของรูปแบบและการคาดหวังเนี่ยมันมีปัจจัยภายในและภายนอกหรือไม่ที่นำมามีส่วนเช่นในเรื่องของระบบการเมืองในเรื่องของการปกครองในเรื่องของการมีส่วนร่วมของรัฐการใช้อำนาจและความผูกขาดเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เวลาเราเอาไปทวนเนื้อหาความรู้อะมันสามารถที่จะมองได้หลายๆมุมมันมองได้หลายมุมเนาะคือไม่อยากให้คุณอะไปจำเพียงใดมุมหนึ่งแต่เวลาเราไปประยุกต์กับการทำข้อสอบอะจริงๆแล้วอะถ้าเราจะเห็นน่ะเราสามารถเห็นได้เช่นยกตัวอย่างว่าในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเงี้ยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือในเรื่องของระเบียบใช่ไหมแต่มันอาจจะขัดกับอะไรความรู้สึก หรือในเรื่องของสำนึกคิดถูกปะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งเหล่านี้ที่อาจจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆครั้งแต่ในการสิ่งที่มันถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งเนี่ยเวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องมองถึงภาพใหญ่ถูกปะก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเรามองเป็นลักษณะที่เป็น macro macro นี่คือขนาดใหญ่ไประดับนโยบายใช่ปะพอมันขย้ำมาถึงในตัวของภาคครัวเรือนในฐานะที่เป็นผู้รับสารน่ะเราอ่ะจะรับในมุมไหนเรามีขั้วอุดมการณ์หรือเรามีอะไรหรือไม่ตรงนี้แหละคือสิ่งที่มันอาจจะเป็นทั้งบรรทัดฐานมันอาจจะเป็นทั้งคอนฟ lict มันคือความขัดแย้งมันสามารถจะเกิดขึ้นได้หมดแต่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้หมดเนี่ยเวลาเรา วิเคราะห์ถึงปัญหาและตัวโจทย์อะเราก็ต้องดูว่าในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาเป็นตัวแทรกกลางไหมไอ้ตัวแทรกกลางมันมีอยู่บ่อยๆนะเวลาเราไปดูในตัวของเนื้อหาต่างๆนะอย่างเช่นในเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชนปฏิญญาสากลต่างๆในเรื่องของกฎกติการะหว่างประเทศหรือในเรื่องของกฎหมายวิชาชีพอย่างเงี้ยแต่ถามว่าข้อสอบจะออกลึกขนาดนั้นไหมก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ารู้แบบรู้ผ่านๆในระดับหนึ่งก็ได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าสมมติว่าคุณจะไปเฉพาะทางในด้านไหนอ่ะอันนั้นคุณก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เวลาพี่แนะนำอ่ะคือในแนวแนวทางการสอบวิชาเฉพาะเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ถามในข้อสอบแบบแบบวิชาสังคมสมัยก่อนอย่างเดียวแล้วนะมันก็คือ social science apply ก็คือมันเป็นสังคมศาสตร์เชิงประยุกต์ในแง่ของสังคมสงเคราะห์ที่เราจะต้องเข้าใจในเหตุเข้าใจในผลประยุกต์ใช้ให้เป็นทั้งทักษะการเขียนการทำข้อสอบปรนัยหรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่พี่เคยพูดเมื่อปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณไปดูใน YouTube หรือว่าคุณไปดูในคอร์สเรียนไม่ว่าพี่จะเปิดเปิดในไหนก็แล้วแต่เนี่ย พี่เคยบอกว่า มันจะมีอยู่สองกรณีซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้หมดกรณีที่หนึ่งคือถ้ามีการสอบเขียนเรียงความปกติมีการสอบบรนัยปกติเนี่ยคุณก็ทำไปตามปกติ ก็คือคุณก็บริหารเวลาให้มันสมดุลกันนะครับคือคุณมีเวลาสอบประมาณครึ่งวันก็คือสามชั่วโมงอะแหละเอาง่ายๆเลยสามชั่วโมงเนี่ยคุณจะแบ่งชีวิตกับคุณยังไงเพราะข้อเขียนอะมันมีเรื่องจากข้อหนึ่งยันถึงสี่ห้าข้อก็ได้มันเป็นข้อย่อยใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีข้อย่อยอะเราจะต้องรู้เทคนิคให้ได้ว่าในเทคนิคของการเขียนเรียงความเนี่ยถ้ามีคำถามย่อยในจากคำถามใหญ่อะเราจะไล่ตอบยังไงก่อนเราจะทำยังไงให้มันเหมือนตอบให้ครอบคลุมที่สุดโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งบอกว่าข้อที่หนึ่งตอบอย่างนี้ข้อที่สองย่อยตอบอย่างนี้ไม่ต้องแต่เราเขียนยังไงให้ให้มันเป็นรูปธรรมอย่างนั้นซึ่งถ้าใครเรียนกับเราคุณคุณน่าจะเห็นไปแล้วล่ะ สอง ถ้ากรณีว่าสอบแบบปรนัยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณต้อง manage เวลาให้ดี manage ความรู้ให้ดี มีอยู่สองกรณีนี่แหละคงจะไม่มีกรณีที่สามก็คือว่าสอบแต่ข้อเขียนล้วนๆไม่มีพี่คิดว่าคงจะไม่มีแต่ถ้าเกิดคุณไปเรียนในปอตรีอ่ะอันนั้นแหละคือ choice choice หลักเลย ที่คุณจะต้องเจอ ถามว่าสำหรับคนที่สอบวิชาเฉพาะในคณะเนี้ย แล้วการยื่นคะแนนล่ะ การยื่นคะแนนอันเนี้ยอาจจะพูดไปเลยแล้วกันเนาะจากประสบการณ์ทั้งส่วนตัวแต่แต่แต่ตัวส่วนตัวพี่เป็นระบบอีกแบบนึงนะก็คือ บังเอิญว่าพี่โชคดีคือสอบได้แล้วเข้าเลยนะครับก็คือจบแต่ของพวกคุณก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าคุณต้องยื่นคะแนนใช่ไหม ถ้าคุณต้องยื่นคะแนน คุณต้องประเมินตัวเองนะ ว่าในคะแนนค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ย เวลาคุณเอาไปใส่ในระบบอะ แล้วลองคำนวณดู ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไหม มันอยู่ใน range ที่มันเลย mean ไปในระดับหนึ่ง mean เนี่ย มันต้องปีบางคนอาจจะพอเดาได้แหละ แต่ว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยควรได้ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่มันขึ้นอยู่กับแต่ละปีเลยอีกละว่าคนยื่นมากน้อย เพราะว่าในบางคณะอะอย่างที่พี่เคยพูดไปนานแล้วล่ะก็คืออย่างกลุ่มอย่างนิติศาสตร์อย่างเงี้ยคะแนนจะสูงมาก แล้วคนยื่นส่วนใหญ่ก็คะแนนสูงอยู่แล้วอ่ะเนาะ ฉะนั้นมันก็ยิ่งกดดันพอสมควร แต่อย่างสังคมสงเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นคะแนนเกาะกลุ่มที่ อยู่ระหว่างกลางไปถึงสูง ฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ คุณสอบ ที แกต อ่ะ ก็พยายามทำให้เต็มที่ไปด้วย แต่ให้แนะนำว่าวางแผนสำรองไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าในรอบเนี้ย โชคไม่ดีจริงๆอ่ะ อีกรอบนึงยังมีโอกาสก็คือการที่ใช้คะแนน ที แกต กับ A level เนี่ย คุณจะทำยังไง เกรดอย่าทิ้งนะครับ คุณตอนนี้ตอนที่คุณกำลังฟังตอนเนี้ย ช่วงที่พี่กำลังพูดในวิดีโอเนี้ยที่เผยแพร่เนี่ย มันอยู่ในช่วงประมาณปลายภาคเรียนแรก ของปีหกหก เออของปีหกห้าโทษที ฉะนั้นก็ขอให้คุณลองตั้งสติให้ดี แล้วก็วางแผนชีวิตให้ดีนะครับ ลองเอาตัวนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อมในการสอบของพวกคุณก็แล้วกัน เผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับ โชคดีทุกคน และถ้าเกิดใครดูใน YouTube แล้วสนใจคอร์สออนไลน์ ติดต่อคุยกันที่เพจนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะคุยกันในนั้นได้ โชคดีทุกคนแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ